นะครับ คือเมล็ดถั่วเหลืองยี่ห้อไร่ทิพย์นะครับ ก็มีปริมาณทั้งหมด ห้าร้อยกรัมนะครับ
Okay.
โอเค
มาแล้วก็จะมาแกะกันเลยครับ
อืมเป็นเม็ดถั่วเหลืองอย่างนี้นะครับ
เทลงไปให้ทั่วถั่วเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นเมล็ดกลมนะครับ ใช้เป็นแบบซีกก็ได้นะ อืม เราก็แช่ให้ทั่วเมล็ดถั่ว โอเค
ทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะมาต้มกัน
โอเค ทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนนั่นเอง
กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้
หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อือหือ ทำไมมันเป็นฟองอย่างนี้ครับโกชิ
เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างเองนะครับ
แล้วก็เราก็เตรียมเครื่องบดนะครับ น้ำตาล ใบเตย น้ำเปล่าสี่ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชู
โอเค เราไปล้าง
เมล็ดถั่วเหลืองกันเลยครับ
โอเค
พอเราล้างไปนะครับเราก็อาจจะเจอเปลือกนี้นะครับ
ไหนครับ
นี่นะครับ นี่ครับเปลือก
อ๋อ เพราะมันเป็นแบบเต็มเมล็ดนะครับ ถ้าเป็นแบบซีกเปลือกอย่างนี้ก็จะไม่มี
เราก็จะเออไม่เอาส่วนนี้นะครับ หรือว่าทิ้งนั่นเองครับ
อืม ก็คือมันจะมีเปลือกของเมล็ดแล้วก็เอาทิ้งออกไปนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วเปลือกมันเยอะอย่างนี้แล้วเราจะเอายังไงหมดนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็พยายามเก็บเท่าที่จะทำได้นะครับ
อืม นี่นะ มันก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปนะครับ หรือว่ามีเวลาสักสี่ชั่วโมงก็ได้นะ มันก็จะเต็มเมล็ดอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอ้วนๆนี้เลย โอเค แล้วก็ล้างทำความสะอาด
แล้วก็ส่วนเมล็ดที่ลอยอยู่นะครับ อันนี้ก็ทิ้งได้เลยครับ
อืม เมล็ดที่ลอยนะครับ แสดงว่าเมล็ดมันไม่สมบูรณ์นะ แล้วก็เอาทิ้งออกไปเลย เอาล้าง
หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหาภาชนะมานะครับ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางรองบนภาชนะ
Wow.
จากนั้นเรามาเริ่มปั่นกันเลยครับ เราก็จะไม่ใส่มากนะครับ เราจะใส่ทีละเล็กน้อยนะครับ ปั่นทีละน้อยครับ มันจะได้ปั่นง่าย
Okay.
ก็เอาถั่วเหลืองที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่เครื่องปั่นของเรานะครับ เย่
แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ
แล้วก็ใส่น้ำประมาณสี่ลิตรของเรานะครับเราก็จะทยอยใส่ทยอยใส่นะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรทำกินประจำที่บ้านนะครับ เราก็จะมาแชร์สูตรให้เพื่อนๆดู นี่ของเราทำครั้งละครึ่งกิโลก็เยอะได้นะครับ
มาปั่นกันเลยครับ
อืมถ้ายิ่งปั่นละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ นี่แต่ทุกวันนี้ เครื่องปั่นก็มีคุณภาพเยอะกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราใช้ระบบตำนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในผ้าขาวบางนะครับเพื่อเราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับ นี่เราก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำเขาออกมา ว้าว อือหือรอบแรกน้ำก็จะมีความข้นมากนะครับ โอเค ส่วนเดี๋ยว ในนี้มันจะมีกากนะครับ เราก็จะเก็บไว้ทำเต้าหู้สูตรของเราต่อนะนี่ โอ้โหยังเข้มข้นอยู่เลย นี่นะเราก็บีบเข้าไป อืมหมดเลยพอดีนะครับน้ำ ก็ สี่ลิตรก็หมดพอดีนะครับนี่ก็จะได้เป็นหม้อใหญ่อย่างนี้เลย นี่แค่ ครึ่งกิโลนะครับ แค่ถั่วเหลืองครึ่งกิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นกากของมันนะ อืม กากนี้เดี๋ยวเราก็จะไม่ทิ้งนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำเต้าหู้จากกากถั่วเหลืองนี่นะครับอืม ก็ยังออกไม่หมดนะบ่าวว่านี่ก็ยังใช้ได้อยู่ โอเค เมื่อเราคั้น น้ำถั่วเหลืองแล้วก็พาไปต้มบนไฟนะครับ ปาไปต้มบนไฟได้เลย มันก็ไม่ยากนะครับ มันยากตอนคั้นนี่แหละ
Okay.
เราก็จะใส่ใบเตยลงไป
ใส่ใบเตยไปเพื่ออะไรครับโก
เพื่อดับกลิ่นเหม็นเขียวครับ
อืม มันจะมีกลิ่นถั่วเฉพาะตัวอยู่นะครับ
Okay.
นี่แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เปิดไฟ
เสร็จแล้วเราก็คอยคนไว้นะครับ
คอยคนไว้ทำไมครับ
เพื่อไม่ให้มันติดหม้อครับ
โอเค เมื่อเราต้มไปก็ไฟกลางนะครับ แล้วก็
ซ้อนฟองออกครับ
แล้วก็ซ้อนฟองออกนะ เพราะว่าถ้าไม่ซ้อนออก มันก็จะสกปรกนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นฟองเต้าหู้ออกมา
นี่นะครับฟอง
แล้วก็ซ้อนฟองออกไป
เมื่อเราซ้อนเปลือกออกแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย
สูตรของที่บ้านนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ เพราะว่าสะดวกในการทานนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณสองร้อยกรัมนะครับ อันนี้ถั่วเหลืองเราเท่าไหร่แล้วนะครับโก
ห้าร้อยกรัมครับ
น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมต่อถั่วเหลืองห้าร้อยนะครับ และก็น้ำเปล่าประมาณสี่ลิตรนะ ก็จะได้หม้อโตขนาดนี้นะครับ ก็ทานกันทั้งครอบครัวนี้ได้ สองสามวันกันเลยทีเดียว นี่ขั้นตอนนี้ก็เสร็จได้แล้วครับ
ก็เสร็จแล้วครับ เหลือแค่รอให้เดือดครับ
โอเคก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่รอให้เดือด น้ำตาลละลายก็เก็บไว้ทานได้เลย
ส่วนกากนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะหาภาชนะมาใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ
อันนี้ก็คือกากถั่วเหลืองที่เราทำเมื่อกี้นะครับ เราก็จะไม่ทิ้งนะ
แล้วก็คนครับ ใส่น้ำจนข้นดีแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปตั้งบนไฟ
ไฟอ่อนๆนะครับ
คนไปเรื่อยๆนะครับ คนเสร็จเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับ ใส่ทั้งสี่ช้อนนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ
อืม แล้วก็ใส่ไปช้อนหนึ่งก่อน แล้วเราก็คนนะครับ อืม เราจะค่อยๆทยอยใส่นะครับ แล้วให้เขาเดือดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะแยกตัวกันนะครับ นี่นะครับ จากเราใส่น้ำส้มสายชูแล้วมันก็จะแยกตัวอย่างนี้นะ นี่นะครับ นี่ น้ำส้มสายชูไปทำให้ตัวถั่วเหลืองเขาแยกตัวออกจากน้ำนะครับ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แล้วเราก็ใช้ภาชนะแยกกากเหมือนเดิมนะ
แล้วเราก็จะห่อ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะหาอะไรมาทับเอาไว้นะครับ ให้น้ำเขาออก
นี่ ใช้อะไรหนักๆมาทับเอาไว้นะครับ อืม อีกสักครึ่งชั่วโมงให้เขาแข็งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ก็ค่อยๆคลี่ออกมานะครับ เป็นเต้าหู้โฮมเมดของเรานั่นเอง
ว้าว
อือหือ หอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคว่ำลงในถาดนะ
ก็เสร็จแล้วนะครับ เต้าหู้กับน้ำเต้าหู้ของเราที่ทำมาจากถั่วเหลือง
นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเต้าหู้โฮมเมดนะครับ เนื้อก็จะแข็งๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไว้ผัด กับอะไรก็ได้นะครับ เสร็จอันนี้ก็เป็นน้ำเต้าหู้ของเราก็จะได้ทั้งหมดประมาณเกือบสี่ลิตรนะครับ เราก็จะลองชิม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ น้ำถั่วเหลืองของเรา
ก็จะหวานมันและก็เข้มข้นมากครับ
สูตรนี้ก็จะเข้มข้นนะครับ เพราะว่าเป็นถั่วเหลืองที่เราทำเอง ก็จะเข้มข้นกว่าที่เขาขายแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ ครึ่งกิโลต่อน้ำประมาณสี่ลิตรนะ ถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้ เขาก็จะเหลวแล้วก็ไม่เข้มข้นนะครับ
คลิปใหม่ของช่อง mahachai Channel จะลงทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัส เป็นกำลังใจให้โกชิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ